สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการวิธีทำนะคะ วิธีทำให้ไม่ให้ผู้ชายมาจีบนะคะสำหรับน้องๆที่โฟกัสเรื่องการเรียนนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
เฮ้ยเบิร์ต เราว่าเราอยากจะจ้างนายว่ะ ให้ไปไถตังผู้หญิงคนนั้นให้หน่อย และเราเนี่ยจะโดดเข้าไปเป็นพระเอกเพื่อปกป้องเขาไงเพื่อน
อืม มันไม่ดีมั้งเพื่อนความคิดของนายอ่ะฉันว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะเพื่อน เงินแค่นี้จะซื้อฉันได้หรือเพื่อน
งั้นนี่
ไปไปเลยเพื่อน เศร้าหน่อยพอดีวันนี้พ่อแม่พี่ไม่ให้ตังมา น้องพอจะมีสักห้าสิบบาทให้พี่ไหมน้องพี่หิวข้าว
แม่ไอ้เบิร์ดนี่ก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
พี่จะถ่ายตังหนูเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ เอาเงินมา
เฮ้ย เข้ามาสิ
เฮ้ย แบบนี้ไม่ดีแน่ ออกไปตอนนี้ก็น่าจะพอช่วยอะไรน้องเขาได้นิดนึงไปดีกว่าเว้ยน้องครับเป็นอะไรไหมครับมีอะไรพี่ช่วยไหมครับ
แกอีกคนด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
พวกเธอทำอะไรกันนี่
ฮัลโหล มึงมันแย่งแฟนกูอ่ะ ตบมันเลย อีเนี่ย ฉันโมโห ไปเป็นเพื่อนกูด้วยมึง จะจัดให้หนักเลย กูจะอัดคลิปลงโซเชียลด้วย หน้าด้าน
คุณครับ คุณรู้ไหมสิ่งที่คุณทำอยู่นะมันไม่ดี
ทำไม คุณจะเลิกชอบฉันใช่ไหม
มันไม่ดีมันหมายถึงคุณไปชอบผู้ชายเจ้าชู้ทำไมทำไมไม่เลือกผมผู้ชายจริงใจใกล้ชิดติดดินรับรองว่านโยบายของผมตอบโจทย์ความรักของคุณอย่างแน่นอนไม่มีผิดหวังครับโปรดเลือกผม
โอ๊ย ฉันจะบ้าตาย
นี่เธอกินแล้วทิ้งทิ้งขว้างแบบนี้เลยมันเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนทำไมเธอถึงไม่รักโลกทำไมเธอถึงเป็นผู้หญิงแบบนี้ เพราะงี้ไง เธอถึงต้องมีฉันคอยดูแล
หึกลิ่นอะไรทะแม่งทะแม่ง หรือว่าไอ้บ้านี่ตามเรามาถึงบ้าน คงไม่ใช่หรอกมั้ง แต่ถ้ามันเข้าใกล้เราเกินห้าเมตร เราจะบอกพ่อไปยิงมันไส้แตก
ในที่สุด ฉันก็ได้เข้าใกล้เธอแล้ว แต่จะทำยังไงดีเนี่ยในเมื่อเธอบอกว่าห้ามเข้าใกล้เกินห้าเมตรฉันอยากอยู่ใกล้เธอฉันอยากอยู่ใกล้เธอ
สงสัยมันคงจะกลัวแล้วสินะ
แบบนี้ก็ไม่ผิดกฎแล้วสินะ ฉันอยู่ห่างจากเธอตั้งห้าเมตรเนี่ย <laughs> ฉันจะเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละ
แตงโมแดง
เฮ้
หวานครับ
แตงโม หาซื้อแตงโมกันไหม น้องนกยุงครับ คือ พี่แอบ ชอบนกยุงมานานแล้ว พอจะมีโอกาสให้พี่ ได้มาลองคบกับนกยุงไหมครับ
คือหนูมีสเปคของหนูค่ะ หนูชอบผู้ชาย ที่ดูแลหนูได้
มาแล้วครับน้อง เป็นไงฮะ ปกป้องน้องได้พอหรือยัง นี่พี่ทำตัวเป็นนักเลงเพื่อน้องเลยนะเนี่ย จะให้พี่ไปต่อยใคร เดี๋ยวพี่จะไปจัดการให้ เป็นไงชอบพี่ได้หรือยัง
ไม่ใช่ค่ะ หนูชอบผู้ชายอบอุ่นและผิวขาวค่ะ
ชอบคนผิวขาวเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องครับ พี่มาแล้วครับ พี่ขาวพอหรือยังครับ
ไม่ใช่ขาวแบบนี้นะคะพี่
ยังขาวไม่พอใช่ไหมอือหืออือหือ
หนูหมายถึงขาวใสจากข้างในสู่ภายนอกค่ะ ไม่ใช่ขาวแบบนี้ค่ะพี่
แสดงว่าขาวจากภายในยังไม่พอสินะ ได้เลยน้อง
ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิธีทำไม่ให้ผู้ชายมาจีบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ